อ่าวันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องต้องดีกว่า น้องต้องมารับบริการอะไรครับวันนี้
อ่าวันนี้มาตัดไหมค่ะ
ตัดไหมก็ประมาณวันที่แปดเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัดไหมเย็บล็อกกับทางคลินิกนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตำแหน่งของการตัดไหมก่อนนะครับ ก็นี่คือที่เห็นเป็นจุดดำๆนี้สองตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เราทางคลินิกเย็บล็อกให้นะครับ แล้วก็เอ่อจะเย็บล็อกไว้นัดคนไข้มาตัดไหมเจ็ดวันนะครับ แล้วก็บริเวณแผลนะครับที่เรา เอ่อเย็บเอ่อด้วยแม็กเนี่ยก็คือยังอยู่นะครับ ก็จะมาถอดแม็กประมาณสักวันที่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำถามความรู้สึกนิดนึงครับทำไมถึงตัดสินใจมาเสริมหน้าผากที่ Banana Clinic ครับ
คือเราอยากแก้โครงสร้างของหน้าครับพอดีมันหน้ามันดูแข็งไปแล้วมันมีโหนกคิ้วตรงเนี้ยครับมันดูไม่ละมุน
คือโครงหน้าเดิมเรามีโหนกคิ้วเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปก่อนรับบริการให้ดูนิดนึงนะครับว่าเอ่อตรงนี้คือเป็นคนมีโหนกคิ้วเนาะ แล้วก็อยากจะให้หน้าหวานละมุนนะครับ ก็เลยเลือกมาเสริมหน้าผากด้วยเพจซิลิโคนนะครับ แล้วหลังจากทำไปเป็นยังไงบ้างครับ มีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างช่วงเจ็ดวันแรก
ก็มี มีอาเจียนอยู่สองวันแล้วก็ปวดแบบเต็มที่เลยวันที่สี่แล้วพอวันที่ห้าที่หกเนี้ยคือแบบไม่ไม่ค่อยปวดแล้ว
อืม อ่า แต่ก็ยังเห็นร่องรอยของการเขียวช้ำบ้างเล็กน้อยใต้ตานะครับ
ใช่
แต่หน้าผากเนี่ยมองเห็นชัดเลยว่าเนียนมากๆนะครับ ก็ก่อนรับบริการมีปัญหาเรื่องโหนกคิ้วเนาะ ตอนนี้ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ อ่า มีอาการน่วมบนบริเวณศีรษะด้วยไหมครับ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีคือแห้งเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือตอนนี้สัมผัสไปบนหน้าผากนี้ก็จะเรียบ
เรียบไปเลย
ไปตามรูปทรงของซิลิโคนเลยแล้วครับ
ใช่
แล้วก็จะมองแทบไม่ออกเลยนะครับว่าเคยมารับบริการเสริมหน้าผากกับทางเราไป แล้ว เอ่อ รู้สึกพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ หลังจากที่มารับบริการไป
รู้สึกพอใจมากเลยค่ะรู้สึกแบบมันมันดูดีขึ้นมีมีแต่คนทักบอกว่ามันดูธรรมชาติดี
เนาะ ก็คือจริงๆก่อนให้บริการคุณหมอจะสอบถามก่อนอยู่แล้วใช่ไหมว่าอยากได้ประมาณไหน
ใช่
อ่า แล้วอันนี้คุณหมอใส่ไซส์อะไรให้ครับ
ไซส์ M ค่ะ
ไซส์ M นะครับ ไซส์ซิลิโคนสำเร็จรูปไซส์ M นะครับ ก็สำหรับเคสที่ต้องการให้ดูเข้ากับโครงหน้าแบบไม่นูนมากนะครับ แต่ก็จะดูเป็นธรรมชาตินะครับ ก็จะเหมาะกับหลายๆท่านที่มีปัญหาเรื่องโหนกคิ้วเนาะ ก็จะทำให้เราดูหน้า soft ลงนะครับ แล้วดูหวานขึ้น อ่ะ มีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่รับบริการเสริมหน้าผากบ้าง
อ่าถ้าท่านใดสถ้าท่านใดสนใจนะคะสามารถอ่าปรึกษาทักทางเพจมาได้เลยค่ะที่นี่บริการดีพี่ๆแนะนำดีค่ะไม่ต้องกลัวมั่นใจได้เลย
อ่า โอเค ขอบคุณนะครับ ก็อยากฝากโปรโมชั่นนิดนึงครับ ตอนนี้ทางคลินิกนะครับ สำหรับเคสเสริมใหม่หน้าผากนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็งานแก้งานขูดงานฉีดสารมาก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม สามถึงห้าพัน บาทนะครับ ยังไงแนะนำปรึกษาทางแอดมินเพจได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีจ้า